พระอุโบสถวัดยางค้อมอำเภอฉวาง ที่บนควนสวรรค์ตำบลนาแว ที่หน้าพระอุโบสถวัดสวนขัน ที่วัดจันดีอำเภอฉวางที่ถ้ำเขาขมิ้นบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่โคกไม้แดงตำบลช้างกลางอำเภอฉวางและพระเจดีย์ที่วัดคงคาเลียบอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา พระอุโบสถก็เช่นเดียวกัน ท่านสร้างไว้ให้หลายวัด เช่นที่วัดยางค้อมอำเภอฉวางปัจจุบันนี้เป็นอำเภอพิปูน ที่วัดท่าเรืออำเภอนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่วัดขันเงินอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร ที่วัดพุทธาวาสอำเภอเบตงจังหวัดยะลา นอกจากนั้นท่านยังได้สร้างมณฑปรอยพระพุทธบาทที่เกาะแก้วพิสดารจังหวัดภูเก็ต สร้างพระพุทธไสยาสน์ที่วัดชัยมังคลาราม ในเกาะปีนังประเทศมาเลเซียเป็นต้น สำหรับส่วนที่ท่านได้บูรณะก็มีไม่ใช่น้อยเช่นพระเวียนในวิหารคด บูรณะเจดีย์พระปัญญาในพระบรมธาตุวัดหน้าพระธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราช และที่ไม่ปรากฏบันทึกไว้ก็อีกหลายสถานที่ ด้านสาธารณประโยชน์ก็เช่นกันที่สำคัญก็คือท่านได้สร้างถนนสายวัดคงคาเลียบ ขุดช่องเขาหูทะลุถึงอำเภอฉวาง วัดมะนาวหวานจันดีถนนสายจันดีเขาธงเป็นต้น ด้วยผลงานอันยิ่งใหญ่หลายประการที่ว่ามานี้ ใช่ว่าจะมีผู้หนึ่งผู้ใดสามารถสร้างขึ้นมาให้สำเร็จได้โดยง่าย แต่พ่อท่านคล้ายท่านทำได้ และทำสำเร็จมาแล้ว ซึ่งสิ่งเหล่านี้ย่อมแสดงให้เห็นถึงบารมีธรรมของท่านได้อย่างเด่นชัดว่า ท่านเป็นผู้ที่บริบูรณ์ด้วยบุญญาฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์อย่างพร้อมมูล โดยในส่วนของบุญญาฤทธิ์ก็เกิดจากการประพฤติศีลปฏิบัติธรรมนั้น สิ่งนี้เพียงประการเดียวก็ใช่ว่าจะบันดาลให้ผลงานดังกล่าวเกิดขึ้นได้โดยง่าย ในส่วนอิทธิฤทธิ์อันว่าด้วยฤทธาปาฏิหาริย์ที่เกิดการประพฤติปฏิบัติธรรมแก่กล้าด้วยอภิญญาญาณ ด้วยคุณแห่งวิชาอาคมพุทธเวทไสยเวท พ่อท่านคล้ายนี่มีอย่างเปี่ยมล้นจนกล่าวได้ว่าไม่จบโดยง่าย นอกเหนือจากสัจจวาจาอันศักดิ์สิทธิ์ที่ว่าแล้วสิ่งที่เล่าลือว่ามีมนต์ขลังยิ่งนักของพ่อท่านคล้ายก็คือน้ำมนต์ทิพย์ มีอานุภาพเหมือนกับทิพโอสถสามารถรักษาโรคได้สารพัดโรค ในวันหนึ่งมีผู้มาขอน้ำมนต์จากท่านมากมายเอาไปรักษาที่สร้างความทุกข์ทรมานให้กับเขาบ้างเอาไปปัดเสนียดรังควานที่บ้านเรือนบ้าง สร้างความเป็นสิริมหาโชคให้กับร้านค้าสถานที่ประกอบกิจการบ้าง นอกจากน้ำมนต์ทิพย์ก็ยังมีชานหมากน้ำหมาก ชานหมากนั้นถือว่าเป็นชานหมากทิพย์เหมือนกัน เป็นของดีที่มีผู้นำไปใช้ได้ผลในทางแคล้วคลาดและเมตตามหานิยม